โอเคครับก็สวัสดีคนดูทุกท่านที่ชอบเล่นเกมฟุตบอลกันด้วยนะครับหลังจากที่ตัวเกมอัปเดตมานะครับผมก็ไปเจอแผนที่เข้ามาใหม่นะอาจจะเป็นรูปแบบแผนที่หลายๆคนนะครับตั้งหน้าตั้งตารอคอยเลยก็ว่าได้นะนั่นก็คือแผน สี่ สอง หนึ่ง สาม นั่นเองครับ เดี๋ยวผมจะลองมาเล่นดูนะว่ามันจะใช้ดีอย่างที่เรารอคอยกันหรือเปล่านะเออแล้วก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมรบกวนคนดูทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะหลังจากจบเกมนี้แล้วผมก็จะพาทุกคนนะครับไปตามหาแผนนี้มาใช้กันเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมพร้อมกันเลยเด้ออ่ะฮะเขาได้เคลียร์บอลก่อนนะครับผม แล้วก็โอเคเดดิก หาตัวจ่ายครับจ่ายขึ้นมา ที่เอ็นคู ออกขวาไปที่ซานโช ซานโชวนกลับขึ้นมาครับผมรอตัววิ่งโอเคมาที่ทิปเปีย ขอลูกนี้ โอ้โหมงจ่อๆลูกนี้ติดเซฟครับสำหรับ อาร์ ไนน์ ของเรานะครับผมผมรู้สึกว่าแม่งเล่นเกมรับโคตรยากอ่ะคือ match up เหมือนเมื่อก่อนมาได้แล้วนะคือมันได้แต่ว่ามันยากกว่าเดิมอ่ะ โอเคไปทิปเปียมาที่ซานโช จ่ายมาที่เอ็นคุณคู เข้าพวดแบบนี้ก็โดนสิครับเป็นไงโอ้โห บอลพุ่งเข้าตาข่ายอย่างสวย เปิดเกมมาครับนาทีที่เก้าเราก็ขึ้นนำไปแล้วนะครับหนึ่งต่อศูนย์นะครับจากเอ็นคุณคูนะเนี่ยเขาเข้าพวดมาเราก็ double touch หลบไปเลยครับ โอเค เขี่ยมาครับ เฮ้ยเขาจะได้ลูกสูตรป่ะ แผนนี้รู้สึกว่าเล่นลูกสูตรได้ได้เหมือนเดิมไหมสูตรลูกเขี่ย หาที่เปีย หาตัวทุ่มทุ่มมาที่ซานโชจ่ายขึ้นมาที่ดิคไลโอ้โหไม่ถึงครับ ไปเขาจะบุกขึ้นมามาที่โอเว่นจ่ายขึ้นมา เดดิกของเราโอเคฮะเดดิกเอาโอเคยังแก้มาได้ ขวาลงเลยโอ้โหไม่ได้ครับจ่ายตรงนี้ โรเบอร์สัน โอเคดิคไลเราเก็บได้มาที่เอ็นคู สวยซานโช double จะจ่ายโอ้โหจะจ่ายเข้ามาในนะแต่ว่าโดนแซะไปครับเอ้าแต่ว่าเอ็นคูยังมาได้โอ้โหคูคิกไปมาสรุปไม่ได้ครับ มาที่เมสซี่ครับผมจ่ายมาที่ลุยฟิโก้ ตัวนี้อีกแล้วว่ะ มีความเร็วนะครับ ยังไงโอ้โหอาโนวิ่งขึ้นมาแล้วเปิดลูกนี้โมงโอ้ตีเซฟยังไงตัวซ้ำ ไม่รอดอยู่ดีครับ เขาตีเสมอมาได้นะครับผม ไปเอาใหม่ครับ หลบสั้น มาที่ซอนฮึงมินโอ้ยจะ โยกหลอกแล้วก็สปินนะแต่ว่ามาอีกแล้วครับลุยฟิโก้ ฝั่งขวาเขาเนี่ยอันตรายนะมาอีกแล้วอาโนโอ้โหให้อาโนเปิดลูกนี้ยังไงเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหจักรยานอากาศอุ้ยเซฟออกมาได้เฮ้ยเหลือจะเชื่อ โอ้โหดีด้า โคตรบั๊กอะ double touch สวย จ่ายขึ้นมาเอคุณครูไปแล้ว ยังไงป่าต่อมาที่ริชาริสัน ยิงลูกนี้โอ้ติดเซฟเอ็นคุณครูปิด job ให้ครับโอ้โห เราก็เหมือนคล้ายๆลูกที่เขาได้นะครับเราก็มีตัวมาซ้ำให้นะครับนี่ไงเขาเซฟออกมาอย่างนี้ก็สวยสิครับจิ้มไปเลยครับผม มาเราขึ้นนำนะครับผม สองประตูต่อหนึ่งนะ แผนนี้ก็โอเคอยู่นะทุกคนคือนักเตะมันมันวิ่งได้แบบอิสระอะนะดักได้สวย นิโคไลเอ็งคูหลุยส์เบโตมาที่ซอนฮึงมิน ซอนฮึงมิน double touch โอ้ติดครับ ไปมาอีกแล้วลุยฟิโก้ ฝั่งขวาอันตรายมาก เปิดลูกนี้โอ้โหผ่านหัวเดลิกไปนิดเดียว โอเคฮะเรายังได้ทุ่มนะครับผม ทิปเปียฮะจะได้ทุ่มมาที่เดลิก ทิปเปียซานโช พลิกไปโอ้โห โดนเท้านะครับบอลออกข้างไป ทุ่มมาที่ดิเคไล เอ็นคุณคูสวยดิชาริชันมาที่ลุยอาเบโตจ่ายแทงมาสวย มาแล้วอานายอานายยังไงไม่มีตัวเข้าจังหวะนี้หักเข้าขวาแล้วยิง stunning โอ้โหบอลตกพื้น อย่างสวย โอ้โหอานายของแท้ว่ะทุกคน ดูนะดูนะ คือแตะเข้าขวานะเนี่ยแล้วก็ยิงลูกนี้โอ้โหบอลตกพื้นอย่างสวยเลยว่ะ โอเคครับเราก็หนีห่างไปสองลูกแล้วนะครับผม เป็นสามประตูต่อหนึ่งนะ ไปเขา ยังไง ที่โรเบร์ตสันนะครับผมเราต้องหานักตัว <laughs> ทุยหานักเตะ โอเค มาแล้วอ๋อโอ้โหอนาล็อกผมเป็นอะไรวะเนี่ย ชิบหายแล้วเมสซี่มาโอเว่นโอเค
There will be three minutes added time.
สอนหนึ่งมิ นครับ double touch หลบมาสวย ออกมาซ้าย โรเบร์ตสันแทงต่อมาที่ซอนหนึ่งมิน ซอนหนึ่งมินยังไง fake มาหนึ่งที ม้วนกลับมาโอ้โหโดนเท้าครับผมออกข้างไปโอ้แล้วก็หมดเวลาไปเลยครับสรุปไม่ได้ทุ่มนะ โอ้โหครึ่งแรกเราก็ นำไปที่สามประตูต่อหนึ่งนะครับ โอเคครับเราก็ได้เขี่ยครึ่งหลังนะครับ มาที่เฟอร์นันเดสแล้วก็ส่งเฟอร์นันเดสลงมานะครับผม อ่ะเนต้า มาที่เดริก ยัดเข้ามาในมาที่เฟอร์นันเดสออกมาดิโคไลจ่ายยัดเข้ามาในมาที่ นิชาริสัน double touch โอ้โหโดนกระแทกไปครับ ยังไงโมดิช มาซ้ายที่เปียประคองลูกนี้โอ้โหโดนหักหลบไป ยังไงเข้าใจไหมโอเคดักได้ครับเอ็นคูขึ้นมาที่ อานายกขึ้นมาถึงซอนไหมโอเคบอลตกพื้นอย่างนี้ไปนะฮะซอนติดเครื่องมาแล้วหักเข้าขวาแล้วก็ปั่นด้วยขวาลูกนี้โอ้โหชนเสาไงตัวซ้ำอืมไม่ได้ว่ะ โหโดนเคลียร์ออกมาครับโอ้โหเสียดายจัดว่ะปั่นด้วยขวาลูกนี้นะแม่งชนเสาเสย ไปสวยที่เปียไอ้คุณครู เยี่ยม เข้ากลางไปที่เฟอร์นันเดสชิงออกมา ขวา โอ้โห จะยัดเข้าไปในนะ กันยี่ยกมาหลุยฟิโก้ มาที่อาโน อาโนประคองบอลขึ้นมาจ่ายมาที่เมสซี่
Was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
ออก ขวาที่หลุยฟิโก้ ฟิโก้มาแล้วฮะตัวนี้จี๊ดจัดเลย โอ้โหเลี้ยงตัดเข้ามาในแล้วก็จะยิงไกลลูกนี้โอ้โห ดีฮะที่บอลไม่ตรงกรอบนะครับผม ดีด้าเช็คระยะไว้ดีครับ มาลูกเตะจากหน้ากรอบเขตโทษ ดีด้าผมยกมา มีตัวมงไหมซานโชมงโอ้โห ฟาบิโยมาที่โอเว่น ซอนมินสวยชิงไปไปแล้วซอนติดเครื่องมาแล้ว ยังไงโอ้โหไม่มีตัวเติมเลยว่ะ ดับเบิลทัชแล้วก็ยิงสตันนิ่งโอติดบล็อก ไปแล้ว ชิบหายแล้วครับผม <laughs> โอ้โหวิ่งเร็วจัดจ่ายเข้ามาในเอ้า ไม่มีตัวเข้าโอ้โหยังดีครับที่ติดบล็อกนะ เมื่อกี้นี่โอ้โห ผมจะดึงนักเตะมาวิ่งไล่นะแต่ว่ามันยังไงอะมันเงื้องะยังไงไม่รู้อะคือเกมรับแม่งเล่นยากมากอะแพทเนี้ย ไปครับเขาได้เตะมุมนะครับอาโน เปิดลูกนี้เอ็นคูโมออกมาแต่ก็ยังไม่พ้นขีดอันตรายเอ้า สวยอยู่ครับแบบนี้เอ้าโหยกมาเลย <laughs> ว่าจะ fake ว่าจะ fake shot วนนะครับ ไงโอ้โห เจอที่เปียแม่งบางเหลี่ยมดีจัดนะ ไปดิคไล ออกมาสวยสานโช วนออกมาขวาเยี่ยมจ่ายเข้ามาใน ดิคไลมาที่เฟอร์นันเดสออกมาซ้ายที่ซอนมินก็ไม่ถึงนะครับ อาโน อาโนหาตัววิ่งแทงเข้ามาโอ้โห จะถึงบอลอยู่แล้ว ชิบหายละโอเว่นโอเคล้ำหน้า โอ้โหนึกว่าจะโดนอีกแล้วนะเนี่ย โอ้โหนิดเดียวนะครับเหลือบนิดเดียวนะโอเว่น ดีดาผมนะครับ ยกขึ้นไปเลย ดิชาริสันโอ้โหซอนหนึ่งมินเอ้าโอ้โหไม่ตรงเพื่อน โมดิช ออกมา ตัวนี้โคตรเดียวตัวนี้โคตรเร็วจัด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สวย ออกไป เข้าไปใน ชิงต่อสวยชิงเยี่ยมไปละเอกคนครูมาที่ซอนหนึ่งมินติดเครื่องมาแล้วครับจังหวะนี้ปาดเข้ามาโอ้โห ไปครับที่เปีย เปิดเข้าไปครับ ลูกนี้มีใครมงได้ไหมซานโชมงโอ้โหบอลมันเบาครับเข้าซอง อีเดสันนะครับยกออกมาโอเว่นลูกนี้โอเมสซี่โอ้โหเมสซี่ยังได้ นี่ไงจะไปไหนเมสซี่ถึงไหมโอ้ไม่ถึงอีกชิบหายแล้วเขาบุกมาฝั่งขวาหลุยฟิโก้ตัวนี้อีกแล้วยังไงติเปียเข้าไปแย่งอยู่แต่ว่าเปิดมาได้โอเคทุบออกมาโอ้โหทุบให้เขามาอีกรอบดิดีดาผมขอให้อีกรอบ โมลูกนี้โอ้โหเสียบเสาเข้าไปเลยครับเมสซี่ เป็นไง ต่อให้เปิดครั้งที่สองอ่ะ <laughs> คือชกชกให้เขาเปิดมาครั้งที่สองนะครับ โดนดิ ยังไง เห็นเปิดซะด้วย นี่ไงเมสซี่วิ่งเข้ามาโหม่งโอ้โห เขาไล่มาแล้วนะครับสองประตูต่อสามนะ ดูเหมือนว่ามันจะช่วงท้ายเกมแล้วนะ นาทีบาปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ โอเค นี่ไง จริงๆด้วยครับ ก็จบเกมไปที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับเกมนี้นะ ก็ผมก็ใช้แผน สี่ สอง หนึ่ง สาม นะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับ ลองไปใช้ดูนะครับอ่าสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับว่าแผนเนี้ยเอามาจากตรงไหน แล้วก็เข้าไปเอายังไงเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ ไปตามล่ากันเลยนะครับผม มาครับเราก็กดไปตรงที่โลโก้สโมสรของเรานะครับ ตรงนี้เลย แล้วก็จะเห็นคำว่า Base Team Setting นะครับ ก็กดเข้าไปตรงนี้เหมือนกันนะครับ ก็มาที่ Base Team นะ เนี่ยแอฟริกานะครับ กดไปเลย แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็เลื่อนลงมาจนสุดเลยนะครับเราจะเห็นทีมชาติแซมเบียนะครับ ตัวนี้นะ กดแบบนี้เลย แล้วก็กดกลับไปหมดเลยครับ แล้วก็มาที่โค้ชของเรา Change Formation แล้วก็ Default ก็จะได้แผนนี้นะครับ ลองไปใช้ดูนะครับทุกคน ก่อนที่เกมเขาจะอัปเดตแผนใหม่มานะ เอาละครับ ก็ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็ขออนุญาตนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องของผมด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ